ออกแบบมาเป็นเคสกันกระแทก 2 ชั้นเลย เคสซัมซุงรุ่นเนี้ยด้านนอกเป็นพลาสติกแข็งนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นยางซับแรงกระแทก จะประกบกันมาเป็นเคสชิ้นเดียวแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมาประกอบเอง อันนี้เนี่ยผมแยกให้ดูเฉยๆ ใส่กับ S25 Ultra ของผมครับ จะได้ความเท่ๆแบบนี้ และแข็งแรงทนทาน จะเห็นว่าบริเวณขอบมุมทั้ง 4 มุมเนี่ยจะเป็นยางนะครับ เพราะเป็นส่วนที่มีโอกาสโดนกระแทกได้มากที่สุด ตรงเนี้ยเขาออกแบบมาให้แล้ว ขอบหน้าจอยกสูงเหนือหน้าจอครับ ส่วนด้านหลังก็ยกปกป้องเลนส์กล้อง มี texture กันลื่นมาให้ด้วยครับทำให้สามารถจับได้กระชับมือไม่ลื่นหลุดง่าย เว้นช่องเสียบชาร์จรูต่างๆ มาดีครับ หยิบปากกา S Pen ตรงเนี้ยก็สามารถหยิบได้ง่าย แม่เหล็กติดได้แน่น ๆ เลย และชาร์จไร้สายได้ปกติกางออกมาเป็นขาตั้งวางแนวตั้งได้ครับ วางแนวนอนก็ได้ครับ เป็นเคสซัมซุงที่นอกจากจะปกป้องตัวเครื่องได้แล้วเนี่ยก็มีครบทุกอย่างครับ นี่มีหลายสีให้เลือกนะครับ ตอนเนี้ยที่ผมดูมีสีอยู่ครบครับ แต่รีบเลือกนะ เดี๋ยวจะหมดเอา พิกัดผมแปะไว้แล้วตรงนี้ไปครับ